มาดูวิธีการฉายแบบต่อเนื่องเลยนะครับ ใส่หลอดเข้าไปแล้วก็จะมีตัวครอบหลอดอีกทีนะครับ ตัวครอบหลอดแล้วก็เอาใส่เข้าไปตรงๆนะครับ มันจะมีตัวล็อกข้างล่างอยู่ แล้วก็ข้างบนก็จะมีตัวล็อกเช่นกัน ต้องใส่ข้างล่างให้มันเข้าล็อกของมันนะครับ ปั๊บเนี่ยอย่างเงี้ยถูกต้องนะครับล็อกเรียบร้อยละ แล้วก็ครอบฝา ดันเข้าไปตรงๆเลย ไม่ต้องมาขยับอะไรมันนะครับ ตรงๆแบบนี้ง่าย ๆนะครับ ปั๊บล็อกเลยนะครับ ง่ายๆแบบนี้ ปรับตรงนี้ให้อยู่ตรง ปกตินะครับ อันนี้ฟิล์มของผมจะใช้ฟิล์มซูเปอร์ในการฉายผมปรับมาที่ S นะครับ อันนี้ regular อยู่ด้านบน S ลงด้านล่างนะครับ อันนี้ผมจะใช้รีเปล่า วันนี้ผมจะบอกให้อีกอย่างรีเปล่ามันจะมีตัว ล็อกแบบนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งแกน2ด้านนี้เป็นแกนใหญ่ทั้งคู่นะครับ ใส่แกนใหญ่แบบนี้ได้ทั้งคู่เลย ด้านหลังก็ได้ ด้านหน้าก็ใส่แกนใหญ่ได้เหมือนกันครับ แต่ถ้าหากเรามีรีนที่เป็นแกนเล็กแบบนี้ จะใส่ได้ไหม ใส่ได้ครับ ตัวนี้มันจะมีสปริงอยู่นะครับ ตัวนี้พิเศษมากเลย แกนใหญ่ใส่อันเล็กได้เหมือนกัน พอกดเข้าไปปุ๊บ ไอ้แกนใหญ่เนี่ยมันจะไปดัน แกนเล็กเนี่ยมันจะไปดันแกนใหญ่ให้จมเข้าไปด้านหลังเองนะฮะ ตัวนี้มันจะจมเข้าไปเองเลย สมมุติผมใส่เข้าไปนะครับ ใส่แกนเล็กเข้าไป สามารถล็อกได้นะครับ ล็อกแกนเล็กได้เลย แกนใหญ่ก็จะจมเข้าไป สามารถล็อกแกนเล็กได้ แบบนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะลองใช้ดู ผมจะใช้ฟิล์มซูเปอร์ 8 มม. ตัวนี้ในการฉายนะครับ เป็นหนังการ์ตูนญี่ปุ่น นะครับ ทดลองภาพให้ดูก่อนครับ ถึงการใช้งานของเครื่องนะครับ ใส่ฟิล์มเข้าไปนะครับ ใส่ลิ้นเข้าไป ล็อกเครื่องนะ ตัวตัดฟิล์มนะครับนี่หัวนี้ใส่เข้าไปตรงๆแบบนี้เลยข้างหน้านะครับ จะมีรูอยู่ ใส่เข้าไปจนสุด ใส่เข้าไปจนสุดเลยนะครับ ดันเข้าไปจนถึงข้างในเลยนะครับ แล้วก็กดตัวนี้ตัดลงทีเดียวปุ๊บอย่างนี้ฟิล์มจะ ถูกตัดเป็นโค้งแบบนี้เลยครับ ง่ายเลยนะครับ ตรงนี้ คราวนี้ผมจะเสียบไฟแล้วก็จะเดินให้ดูแล้วนะครับ เสียบปลั๊กไฟ วิธีเปิดนะครับ ตั้ง เปิดมอเตอร์ก่อนให้ลิ้นหมุน ครับ ใส่เข้าไปยังไง ใส่เข้าไปง่าย เพราะมีช่องใส่ตรงนี้ แล้วเอามือกดตรงข้างๆนี้ครับ ให้มันจมลงไปนิดเดียว จมลงไปแบบนี้ครับ แล้วมันจะเข้าไป ตรงหนังเห็นไหมครับ มันดึงไปเองเลย แล้วก็ปล่อยแค่นี้เองครับ มันจะถูกดึงเข้าไปอัตโนมัติละ ขึ้นมาข้างหลังแล้วครับตรงนี้นะฮะฟิล์มขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ง่ายมากเลยนะครับ ไม่มีการเอามาแหย่ไปแล้วไม่ลงอะไรนี้ไม่มีนะครับ อันนี้มันถูกม้วนเข้าไปแล้วครับ ฉายแล้วครับตอนนี้ ถ้าเปิดเดี๋ยวผมจะเปิดแสงให้ดูภาพนะครับ ตอนนี้ผมได้ฉายแล้วนะครับ เครื่องฉายเดินแล้วนะครับ แล้วก็เราจะมาปรับ speed ตรงนี้ให้เป็น 24 เฟรมนะครับ มันก็จะเร็วขึ้นนะครับ นี่คือการดึงฟิล์มนะครับ แล้วอันนี้ซูมก็คือผมหมุนไปอย่างนี้คือใหญ่สุดละเป็นใหญ่ระยะฉายในห้องของผมตอนนี้มันแค่ 2 เมตรเองนะครับ2 เมตรครึ่งนะครับ จอก็เลยอาจจะปรับฉายให้มันแบบ ลงมานิดนึงนะ แล้วผมปรับโฟกัสปุ๊บเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพนะครับ เพราะว่า ผมจะปิดไฟตรงนี้ก่อนนี่นะครับ จออยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ จอใกล้ๆแค่นี้เองครับนี่ ฉายตรงนี้มาถึงตรงนี้ ถือว่าใกล้มากแล้วครับ จอแค่ประมาณ170นะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแฟลชนะครับ เปิดแฟลชก่อนภาพมัน ผมจะมูฟมาให้ดูที่เครื่องนะครับ นี่ปรับเฟรมเหลื่อมนะครับ ดูนะครับผมจะปรับ เฟรมตรงนี้นะครับ เหลื่อมที่เลื่อนขึ้นลงนี่นะครับ อันนี้เลื่อนลง ปึ๊บเห็นไหมครับ เลื่อนลง เลื่อนขึ้นนะมันจะเหลื่อมแบบนี้ครับ นี่นะครับ ส่วนซูมนะครับ อันนี้คือ ซูมเอาเห็นไหมครับ มันจะเล็กลง zoom in zoom out นี่อันนี้ขยายขึ้น ครับ แล้วปิดแฟลชปุ๊บ ภาพก็จะเป็นแบบนี้ครับ เปิดแฟลชอีกครั้งหนึ่ง การทำงานของเครื่อง เดี๋ยวผมจะ stop ตรงนี้ กลับแล้วจะเดินฉายแบบถอยหลังนะครับ ก็คือหมุนแบบนี้ แล้วก็เปิดไฟปุ๊บนี่นะครับ ซึ่งการฉายถอยหลังนี่คนจะไม่นิยมนะครับ ดูภาพถอยหลัง โอเค นี่คือการทำงานเบื้องต้นของเครื่องฉายนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เปิดไฟ เดี๋ยวผมจะเอาฟิล์มออกโดยที่เราไม่ต้องฉายหมดม้วนนะครับเราออกกลางคันแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูให้เห็นภาพเลยนะครับ ผมเอากรอบ ตัวนี้ออกก่อนครับ แล้วมาดูฟิล์มมันจะมาตามร่องแบบนี้จะมีพลาสติกครอบอยู่นะครับพลาสติกครอบอยู่แล้วมีร่องเล็กๆนิดนึงนะครับให้เราขยับขึ้นได้เห็นไหมขยับขึ้นแล้วเพื่อปลดมันออกได้ครับนะครับเพื่อปลดไอ้แผ่นพลาสติกใสตัวนี้ออกได้รูมันจะใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อเราปลดมันออกได้เห็นไหมครับเรากางออกมาแล้วครับเดี๋ยวผมจะลองซูมให้ดูนะตอนนี้ผมจะเอาฟิล์มออกมาก่อนโดยที่เราใช้ไม่ต้องหมดม้วน เอาฟิล์มออกมาแบบนี้ แล้วฝั่งด้านนี้ เอาแผ่นพลาสติกปิดเข้าไปเหมือนเดิมล็อกไว้เหมือนเดิมนะครับล็อกไว้เหมือนเดิมแล้วมาปลดฝั่งนี้ออกนะครับฝั่งที่อยู่ด้านหน้าเลื่อนขึ้นเอาฟิล์มออกจากแผ่นพลาสติกก่อน นะครับเสร็จแล้วพอฟิล์มหลุดออกมาแล้วเอาแผ่นพลาสติกครอบไปเหมือนเดิม นะครับครอบไปเหมือนเดิมแล้วก็ดึงล็อกลงมาเหมือนเดิมนะเฟรมนี้ พลาสติกนี้ล็อกไว้เหมือนเดิมนะครับส่วนตรงนี้หลุดออกมาแล้วจะออกได้ยังไงนะครับเรามาปลดตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ข้างหน้านี้เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันสามารถหลุดออกมาได้แบบนี้ ครับ อันนี้ตัวฟิล์มอยู่ตรงนี้ครับที่ล็อกฟิล์มประตูฟิล์มก็จะถูกเปิดออกเราสามารถเอาฟิล์มเนี่ยออกมาจากตรงประตูฟิล์มได้เลย อันนี้อีกตัวล็อก นะที่บอกว่าล็อกนี่ฮะ นี่ปลดล็อกอยู่ เอาฟิล์มออกมาแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วข้างบนนี้ ก็สามารถออกมาได้อย่างง่ายดายครับ ปลดล็อกได้เลยเห็นไหมครับเราก็ปิดเลนส์เข้าไปเหมือนเดิม ครับ คราวนี้เราสามารถกอฟิล์มได้ปกติเลยครับ ดูต่อเนื่องเลยนะครับผมจะพยายามเคลื่อนไหวกล้องให้มันแบบน้อยที่สุด คราวนี้ผม ตรงนี้ ฟิล์มอยู่ข้างนอกแล้วครับ เสียบปลั๊กไฟใหม่นะครับ ก็กลับนะครับเข้าไปอยู่ในริมด้านหน้าเหมือนเดิมปั๊บ ก็กลับแล้วครับ เรียบร้อย ออกได้แล้ว ก็ไม่มีอะไรมีเท่านี้ครับ การใส่ฟิล์มกรอฟิล์ม